เฮ้ย ไหนมองกล้อง คือตอนเด็กๆเลย <laughs> โอ้ มาอยู่เกฟอมทุกวัน อือฮึ ลูกไก่เตี้ยแรกๆ เสียงตัวตัว ไอตัวนี้ไม่เคยเข้ากับคนอะไรแต่หน้าเหมือนผมมันตัวนี้ ตรงนี้เก็บไว้ นี่เก็บไว้ไอ้นู่นก็เดี๋ยวเขา นี่ไม่หนีเก็บไว้มา อันนี้ได้เมได้โพ ได้โพปูปีเดี๋ยววะ นี่ไปตีลูกไก่เตี้ยต่อนี่ก็คือไก่เตี้ย ให้ก้าวกันนี่ไปเลย เดี๋ยวได้ไก่เตี้ยก็ ขี้กลัวก้นเดี๋ยว เธอคิดเลย ไก่กองมันไม่จัดวะ นี่เมีย ให้พวกนี้กินกันก่อน ไปละ ไอ้ก้าวตากีมินนะเมื่อวานนี้ยิกเลย มองไงมั้ง อ่ะ ออกมาแล้ว เดี๋ย เมียมือ นึกถึงช่วงที่เลี้ยงไอ้แดงทำไมแต่เด็กนะแดงปืนกลนะ เสียงประมาณเนี้ยกัน ก็มีแอ้มั่งเอาไม่จ่ายช่วงเลี้ยงไอ้ไอ้ไร่ที่คลิปตกหลบไปแม่นจองเขาบินเนี่ย ตอนที่เลี้ยงไอ้ไร่ อ้อนอ้อนไม่เป็นนี่อ้อนไปล้างมันเนาะ เดี๋ยวถ้าปากกันไปตำโบไก่อะ สมกับเอ่อแม่ไก่ที่ชี้อะไรนะแต่ถ้าอยากที่ชี้ก็ไม่ก็ง่ายตัวเมีย ก็เลยเอาที่เตาไปก่อน ไอ้เตาที่อยู่กับไอ้โปใหญ่อะ ไม่ได้เดือตาไก่มันทำกอกที่ยืดร้อมไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ น่าจะได้ลูกโปใหญ่ก่อน ไม่แน่อาจจะเอาเมียแดงก็ได้นะ เฮ้ย ตากีมินนายเก่งกับเรื่องในกลองมันเม้นว่าเรื่อง เนี่ยในกลองเม้นเรื่องจริง ในชีวิตจริงในในใน นอกกลองในเรื่องกด ว่ากันเรื่อง ไม่ใช่คนนะนี่กามิน ลงกามิน เดี๋ยวอาจจะลงแล้วก็ได้เดี๋ยวหยิกไล่ออก ให้มันหยิกได้ ทำไมใครตึกลองงานทำเองคนเดียว เฮ้ย แต่ตาเหล่ลูกไอ้ก้าวที่ไม่เอาลูกเพราะว่าแม่งกูเด้อ ขนาดไหนอะนะไม่โตเลยได้ได้ลูกมันเยอะมันมันมา ส่งด้วยไก่ตาย ไปดูปอเย่ก่อน นี่ลงร้อมเลยลงเลย ลงเลย กินข้าวเพิ่งเยี่ยม นี่ร้อมแต่เด็กก็ไงปูโดดร้อมไม่เด็กให้มีไอ้เตี้ยอยู่อยู่ ไปนี่ปอเย่กับเมตา ดูเมก็ไอ้เริ่มตัวมันอยู่เนาะอยากลอง มันใต้ตอนนี้รอก กล้องเลยไม่จัดอะไรมันนอนอยู่ ข้างใน เรียนปอเย่ กล้องไม่จัดเลย นี่เมตา เร็ว พวกนี้เจียงนี่ อืมหืม สวยใหญ่ใหญ่ด้วยเลยตอนนี้ในบ้านเหรอ ไอ้ก้าวเหล็กรุดอ๋อไอ้ปูเหล็กรุดแต่เกรุด แต่ตัวนี้ใหญ่รุดลองเลยวายลูกเลยลูกออกบนตัวตอนนี้ เก่งก็เติบ รั่วกัน ในด้านบนนะ เจ็ดไว้ หลังนี้ถ้านาก็ไม่ได้รักปักกันมาแต่มีก็ไม่ก็ นัวไปทำกอกไม่ตานัวไอ้คอยเขา แต่เดี๋ยวเล่นมันก่อนเพื่อว่าไม่ได้จับ นัวอะไร หวานนี่ ที่ไก่เตี้ย ออกลองไป งานก็ไม่แน่ใจเอ็นพวกนี้ได้กั้งตม ไปก่อนละเลยไอ้ปูถ้าเวลาอยู่บนนี้อังด้วย ซึ่งก็ จะไม่ทำโบปันแหละถ้ามันอยู่บนเนี่ย พักเอ่อปลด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 เลย ปลดจากการเป็นโบปันมาไว้บันนี้ ไม่เอาเชื่อละ เรียงเลยมันเจียงนะเห็นเรียงมาได้ว่าแล้วมันเจียง ปลดไปแล้วถึงบางทีเอาเมียเอาเมียมันเหยียบไก่เกียดมั้งแต่ไม่เอาลูกเอาลูกกันนะไปหามันได้เรื่องอ่างข้าวเนี่ย แต่ฮ้อนไม่ค่อยด้วย ดูฮ้อนดิ อืม เจียงได้นิดนึงไม่เจียงมาก เจียงสู้โอ้ยก็ไม่ได้ที นี่มันอยู่นานแต่เพื่อนไอ้ไล่ก็น่าเป็นไก่ลูกโปแต่นี่เด็กว่านี่ อันนี้มาอยู่รังอันนี้ยังโหลดนะไอ้แดงมาอยู่รังอันนี้ยังโหลดอยู่ด้วยอ่ะ โคตรจัด ตึง ไอ้ตัวเล็กของพวกมันก็คือ อะไรวะ เดี๋ยวได้อุ้มเลย ไอ้ปูกันแต่เป็นไก่เจแต่เก่งเก้าถึงกับฮ้อนปันเนี่ย ถึงจะเหยียดว่านี่ ตัวตอนนี้อะไรนะ เออ แล้วก็มาต่อมาก็ไก่ เอาไก่มาเรื่อยๆเรื่อยๆถึงเริ่มตุ่มไม่ปวน ซึ่งไก่เจตัวเล็กอะไอ้ตีพี่ เออไก่ตันมังไม่รู้ เนี่ยมามาโตก็ ไอ้ลายลูกกระร่ม ด้วย นี่ได้บอกพอไอ้ก้าวเลยเสียงมั่งไม่เสียงมั่งเลยเตะ อารมณ์เพราะวันก็วิ่งพักเนี้ย เดี๋ยวไก่เตี้ยนี่เดี๋ยวไม่ใกล้กัน อย่างไก่ใหญ่ดีว่าเดี๋ยววันนี้ไม่ได้นกแก้วก่อนนะ แล้วพออันนั้นก็ไปทำโบไก่ก็ไม่ค่อยอุ้มไม่ได้นั่นนั่นแหละแหละ ช่วงนี้อ้วนๆไปก่อนเดี๋ยวพอไปอยู่กับแม่ไก่เริ่มป้อมได้ละ แรงไม่ได้เต่าไก่เพื่อนดิ ก็เลยมาเก็บเอาไว้โลกดีวะ เต่าเกล็ดจำเตี้ยว ไม่รู้ได้ไหมอ๋อเนี่ยเต่า เต่าไปด้วยกับ ปอปอเก้า ไม่ใช่ที่ขี้แต่จีมันไม่มีลาย มีลายเต็มตัว ไอ้จีรวนมัน ก้าวไปเลย โอเคก็ ไม่มีอะไรเลยเบอร์ มาแล้วรับคลิปนี้ก็ก็ลาไปก่อนเลยนะครับแต่เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบายไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนนี้ปิดเทอมแล้วก็ยังเพิ่มมาลง ช่องเดือนอยู่ได้ลงยาวๆมั้งไปแล้ว